คำตอบของคุณปอ ในวันนี้ครับกับคุณแซน ผมเห็นว่ามีพิรุธอย่างมาก ข้อแรกคุณปอบอกว่าขับเรือไม่เห็นอะไรเลย เมื่อสามปีที่แล้ว บัดนี้จะเห็นทุกอย่างเกาะอยู่บนเครื่องยนต์รอสิบวินาที เห็นไปหมดนะครับ ผมก็อยากจะบอกว่ามันต่างจากคำให้การต่อศาลหรือไม่ มันต่างจากสำนวนคดีที่แจ้งกับตำรวจหรือไม่ และผมจะบอกให้ฟังว่า ถ้าคุณรู้ว่ามีการเกาะอยู่สิบวินาทีจริง ซึ่งเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เรือมันไปคนละทิศตกน้ำจับไม่ทันหรอกครับทำไม่ได้ด้วย ผมจะเรียนให้ทราบว่า สิบวินาทีทำไมคุณไม่ชื่อคุณไม่ช่วยคุณแตงโม บัดนี้คุณจะเห็นแล้วสิบวินาทีแต่คุณไม่ช่วยเพื่อน ผมว่านี่คือการ สิ่งที่เราเห็นว่าพิรุธและเปลี่ยนแปลง